ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวถึงแฮนด์ Rsd สูง 12 นิ้วนะครับผม อันนี้เป็นงานเหล็กหนานะครับผม เป็นแฮนด์2ชั้นนะครับผม เราสังเกตว่านี้ใช้ตุ๊กตาเดิมนะครับผม ตุ๊กตาเดิมตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 28 มิลเป็นแฮนด์อ้วนนะครับผม แล้วตรงนี้จะเป็นขนาดประมาณ 30 นะครับผม แล้วก็ ตรงประกับแฮนด์นะครับเราจะใช้ของเดิมนะครับก็คือขนาด 22 มิลนะครับผมตรงนี้ อันนี้เป็น งานเหล็กหนานะครับย้ำว่าเหล็กหนานะครับผมพ่นสี powder coat นะครับลองสังเกตดู จะไม่ค่อยเหมือน งานปกติที่ซื้อทั่วไปนะครับที่จะเป็นเหล็กบางอันนี้จะเป็นเหล็กหนาเลยนะครับผมเหล็กหนา แล้วพ่นสี powder coat นะครับ อันนี้เราจะทำการเปลี่ยนตุ๊กตาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ทำการเวลาเราเลี้ยวเราไม่โดนถังนะครับ ถ้าเกิดเราหันไว้ข้างหลังเหมือนเดิมจะโดนถังนะครับผม ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เวลาทำแฮนด์ขนาดก็คือ ตุ๊กตาประมาณก็คือตรงที่จับตรงนี้นะครับขนาด28 มิลนะครับผมข้อเสียนะครับคือ เวลาย้ายมาข้างหน้าแล้วเวลาตุ๊กตาย้ายมาข้างหน้าแล้วหนึ่งคือเสียบกุญแจไม่ได้นะครับผมต้องทำการ ปาดกุญแจนะครับผม ข้อดีของแฮนด์ Rsd ที่เป็นแฮนด์โหนนะครับผมข้อดีคือหนึ่งคือขับแล้วไม่เมื่อยหลังนะครับผมปกติแล้วทรงเดิมจะเมื่อยหลังนะครับ ลองดูแฮนด์เต็มๆกันนะครับผม นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของสายไฟนะครับอันนี้ต้องตัดต่อสายไฟนะครับตัดต่อสายไฟใหม่ จะลองสังเกตดูนะครับว่าจะไม่มีสายไฟอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าทางแฮนด์จะมีเจาะรูร้อยสายไฟตั้งแต่ข้างล่างนะครับถึงข้างบนนะครับผมอันนี้ผมทำการร้อยสายไฟเข้าไปในแฮนด์แล้วนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม จะไม่มีสายไฟโผล่อยู่ข้างนอกนะครับจะมีแค่ สายคลัตช์แล้วก็สายประกับคันเร่งนะครับแล้วก็สายเบรกนะครับที่มีอยู่แต่สายไฟจะอยู่ข้างในแฮนด์ตรงนี้นะครับผม ครับถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจแซนพอร์ตคอตตอมนะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 064-723-7013 นะครับผม ลองเข้าไปดูงานทางหน้าเพจก่อนก็ได้นะครับก่อนที่ตัดสินใจนะครับผม